สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมจิตบุญปกครอง ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ให้เงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำแก่สมาชิกสตรีนำไปลงทุนประกอบอาชีพ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนและสมาชิกในกลุ่ม ทางอำเภอป่าโมกของเรา มีผู้ที่กู้เงินไปหลายกลุ่มมาก ต่างอาชีพกัน ไม่ว่าจะเป็นการทำขนม ทำจักสานนะคะ แต่มีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ทางอำเภอป่าโมกภูมิใจมาก คือกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ก็ขอให้พบกับคุณดวงทองเบนเดอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรวงทองเบนเดอร์ค่ะ สมาชิกพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ
ค่ะ คุณดวงทองคะ กลุ่มของคุณนี่ได้กู้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
หนึ่งแสนบาทค่ะ
ค่ะ กลุ่มนี้กู้เงินไปตัดเย็บเสื้อผ้า หนึ่งแสนบาท เขาได้วางแผนการดำเนินงานแล้วว่า หนึ่งแสนบาทนำไปซื้ออะไรบ้างคะ
ซื้ออุปกรณ์การเย็บผ้าค่ะ เช่นจักร แล้วก็จักรอุตสาหกรรม แล้วก็จักรโค้ง แล้วก็ด้าย และอุปกรณ์ต่างๆค่ะ
อ่ะค่ะ สรุปแล้วใน หนึ่งแสนบาท คุณดวงทองได้นำไปซื้อจักรอุตสาหกรรม จักรโค้ง พร้อมกับวัสดุอุปกรณ์ในการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ เพื่อนำไปประกอบอาชีพต่อไปนะคะ ทีนี้เมื่อคุณมีอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณรับจ้างทำอะไรบ้างคะ
ตัดเย็บเสื้อผ้าชายและหญิงค่ะ และรับแก้เสื้อผ้าให้ตัวเล็กเป็นตัวใหญ่ได้ค่ะ
ค่ะ ยังรับจ้างตัดเสื้อผ้าสตรีเนี่ย มีทั้งชุดเดรส ชุดลำลอง และก็ชุดไทยด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดไทยนะคะ แล้วก็ชุดเสื้อผ้าสตรี มีทั้งกระโปรงสั้นกระโปรงยาวชุดเดรสนะคะ และตอนที่ช่วงอเจ้าได้ข่าวว่ากลุ่มของเราเนี่ยทำรายได้ดีมากเลย คือตัดโจงกระเบนนะคะ นะคะ โจงกระเบนด้านนี้ ทีนี้โจงกระเบนเนี่ย ทางกลุ่มของคุณเนี่ย ราคาตั้งแต่เท่าไหร่นะคะ
สองร้อยถึงสี่ร้อยบาท
โอ้โห ถูกมากนะคะ สองร้อยถึงสี่ร้อยบาทเนี่ย ค่าจ้างอย่างเดียวหรือว่าค่าผ้าด้วยคะ
ค่าผ้าด้วย
อุ้ยทั้งทั้งรวมทั้งค่าจ้างค่าผ้า ตัวละสองร้อยบาท สามร้อยบาท และสี่ร้อยบาท ถูกมากเลยค่ะ เพราะว่านโยบายของกลุ่มเราสตรีเนี่ย เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เราก็เอากำไรเพียงน้อยๆ เราอยากให้สตรีของเราเนี่ย แต่งตัวสวยงามในราคาที่ถูกรากหญ้าก็สามารถมาตัดได้ที่ร้านเรานะคะ เราตัดกันแบบแบบพี่แบบน้อง เมื่อตัดเสื้อผ้าแล้วเนี่ย ได้ข่าวว่าทางกลุ่มก็ยังรับจ้าง
แปรรูปผลิตภัณฑ์เสื่อกกค่ะ
อ่า ค่ะแปรรูปผลิตภัณฑ์เสื่อกกให้กับทางหมู่บ้านของเราด้วยนำมาเย็บเป็นหมอนท็อฟฟี่ที่ใส่ทิชชู่เสื่อพับที่ใส่ไม้จิ้มฟันหลายๆอย่าง นะคะอันนี้ก็เป็นรายได้เข้ามาอีกอีกทางหนึ่งนะคะแล้วก็เวลา งบอุดหนุนของสตรีเนี่ยจะอบรมก็ มาจ้างกลุ่มนี้เย็บกระเป๋านะคะของเราจะเป็นกระเป๋าผ้าดิบสวยๆอย่างนี้นะคะ เออและในช่วงโควิดเนี่ย ในช่วงโควิดนะคะโควิด สิบเก้า เนี่ย มีผลกระทบอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีผลกระทบเนาะรายได้ก็ยัง มีไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ตอนช่วงโควิดเนี่ย ทางกลุ่มเนี่ยได้ ทำแมสไหมคะ
ทำค่ะ
อ่าทำแมสและส่งที่ไหนบ้าง
ส่งภูเก็ตแล้วก็กรุงเทพค่ะ
อ๋อส่งภูเก็ตและกรุงเทพได้ข่าวว่าภูเก็ตเนี่ยชอบมากเลยแมสของกลุ่มเราเพราะเย็บเองแล้วก็ราคากี่บาทนะคะ
ยี่สิบบาท
ค่ายี่สิบบาทคือน้องสาวของคุณดวงทองเนี่ยทำงานอยู่ที่ภูเก็ต นะคะก็ส่งแมสทางนี้ก็เย็บส่งแมสไปให้ นะคะเราก็มีรายได้เพิ่มขึ้น อ่าข้อเสนอแนะนะคะ ทางกลุ่มเนี่ย จะเก็บเงินเป็นรายเดือนใช่ไหมคะแต่ละเดือนเก็บไว้ แล้วพอถึงหกเดือนเนี่ยเราก็จะไม่เดือดร้อนเรื่องเงินจะได้ไปชำระค่างวด มันก็จะไม่เดือดร้อนทั้งรายรับรายจ่ายของเรานะคะครอบครัวแล้วก็ อยู่อย่างสบายๆไม่ต้องเดือดร้อนพอถึงงวดจะต้องไปหาเงินหมื่นเงินอะไรมารวมคล้ายๆเราสะสมไว้แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะก็จะเห็นได้ว่าในการวางแผนงานที่ดีเนี่ย จะทำให้ทุกอย่าง ประสบผลสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ